เฮ้ย มีจริงดิ ขนมจีบกุ้งทั้งตัวบอกเลยนะคะว่ามีจ้าร้านนี้เลยขนมจีบต้มป้าอ้วนนะวังหลัง
บอก ที่
คือมาเพื่อสิ่งนี้เลย เขาเปิดมาประมาณ 4-5 ปีแล้วร้านนี้ก็จะขายเป็นขนมจีบกุ้ง
ใน
ขนมจีบหมู ความน่าสนใจของร้านนี้ก็คือเขาจะนำขนมจีบไปต้มแทนนึ่งการนี้จะทำให้ตัวขนมจีบเนี่ยนุ่มแล้วก็หน้าไม่แห้งจ้าป้าก็คือยืนทำให้ดิฉันดูไปเลยค่ะ
วิธี คุณ
ดูเพลินไปอีกจะเอาหมูวางลงบนแผ่นแป้งแล้วก็จีบให้รอบแบบนี้
เขา
พอได้กองทัพน้องขนมจีบคุณป้าเขาก็จะนำไปล้างกับน้ำเปล่า แล้วก็นำลงไปต้มในน้ำเดือด นี่แหละนี่แหละ ต่อไปจะเป็นพระเอกของเราขนมจีบกุ้งทั้งตัว จีบกุ้งเนี่ยเขาก็จะใส่หมูลงไปด้วย ในใจก็ได้แต่คิดว่านี่คือจีบกุ้งที่เลิศอลังการที่สุด คือมันจะมีที่ไหนที่ใส่กุ้งใหญ่ขนาดนี้อีกคะคุณแม่
ขั้นตอน
สุดท้ายก็คือนำมาพักไว้แล้วก็พรมด้วยน้ำมันงาในที่สุดก็ได้กินแล้ว
และ
ฉันสั่งเป็นแบบรวมกล่องเล็ก จะได้ทั้งจีบกุ้งแล้วก็จีบหมู ตอนกินต้องราดจิ๊กโฉ่วกับกระเทียมเจียวด้วยนะของดีกุ้งดีงามมาก
จีบ
กุ้งสดเด้งกรึบที่สำคัญก็คือเต็มคำมากหมูก็คือดีงามไม่แพ้กันหมูปรุงมาดีนุ่มอร่อยมากจ้า
จีบ
พิกัดขนมจีบต้มปลาอ้วนซอยวังหลังแยก1ครับ